สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นบาคุกันให้ดูกันอีกรอบนะครับ จาก part ที่แล้วที่ผมบอกไปว่าผมจะมาให้ดูการเล่นไอสนามที่เขาจัดกันยังไง ผมยังไม่ได้ซื้อบาคุกันมาทีนะ แต่วันนี้ผมจะให้ดูก่อนเนี่ยเขาจัดสนามอย่างนี้เขาใช้ gauge card จัดนะครับการ์ดแม่เหล็กอะนะครับ คนหนึ่งจะมีคนละสามบาคุกัน ผมมีแค่สองอยู่นะ ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกกฎ กฎไอ้นั่นนะกฎเวลาเพราะว่าเราจะได้ บาคุกันยังไงไอ้ว่าเราจะได้ gauge card เวลาแข่งยังไงฮะ เวลาเล่นแล้วพอเราได้ gauge card สามใบไอ้ครอบครองถือว่าเราชนะนะฮะ gauge card ของเราจะทำเป็นไปสนามก่อน gauge card ของเราจะเป็นสนามก่อน ใบแรกก็คือ gauge card ของเราใบแรกจะวางไหนก็ได้เนาะไอจะวางใบแรกก็คือวางสองอันนี้ฮะ จะวางอันไหนก็ได้ คู่ต่อสู้สมมติคู่ต่อสู้วางอันนี้เราก็วางอันนี้ แต่ถ้าผู้ต่อสู้วางอันนี้เราก็ต้องวางอันนี้ แล้วอันต่อไปก็คือวาง พอเราวางอันนี้เราก็ต้องไปวางตรงข้ามของเราห้ามวางตรงนี้มันจะไม่ดี นะมันต้องสลับกัน อ่า สมมติผู้ต่อสู้วางนี้ เราก็วางนี้ ของเราวางตรงนี้ ของผู้ต่อสู้วางนี้ และนี่ของเราและนี่ของผู้ต่อสู้นะฮะ วิธีดีดผมก็บอกไปแล้ว part ที่แล้วนะฮะ และเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกัน วิธีที่เราจะ ใช้ การเอ่อไอ ได้ได้บาบาคุกันไงนะไม่ไอเอ้ยพูดผิดเลย ได้การ์ดได้ เอ่อไอนี่ ว่าใครจะชนะก่อนนะฮะ อย่างแรกก็คือถ้าเราเอาบาคุกันลงไปไอใบเดียวกันสองสองใบสอง ไอมีบาคุกันของเราสองตัวลงไปในการ์ดใบเดียวกัน จะเรียกว่าทำ double stand เราจะได้ gauge card นั้นไป แล้วก็ สมมุติว่าคู่ต่อสู้อยู่ อันนี้ เรายิงไปโดนคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้กระเด็นออกไป เรามาอยู่ตรงนี้ เราจะได้ gauge card นั้นไป คือว่าทำ critical เค โอ นะฮะ ไออย่างต่อไปก็คือ เรา เรา เอ่อ เนี่ย เอ่อ เรามาอยู่ที่การ์ด เรามาอยู่ใน gauge card เรียงกันมากันของเรามาอยู่ใน gauge card เรียงกันสามตัว หนึ่งสองสามเราจะได้ gauge card หนึ่งอัน อันนี้ สมมติอันนี้มาก่อน อันนี้มาอันที่สอง อันนี้มาอันที่สาม อันนี้จะได้ อันนี้มาอันที่หนึ่ง อันนี้มาอันที่สอง อันนี้อันที่สาม อันนี้จะได้นะครับ อันที่สองจะได้ อันอื่นๆจะไม่ได้ นะฮะ แล้วก็ วิธียิงผมก็สอนไปหมดแล้วนะครับอันนี้พูดอะไรไม่มาก นะครับ อันนี้จบไปตั้งสามนาทีแล้วและเดี๋ยวผมจะมา บอกเรื่องราวที่ผมยังไงผมต้องจัดนะ เอ่ออย่างแรกนะครับที่ผมจัดมาเพราะว่าอยากเห็นน้องๆเล่นกันหน่อยนะ แล้วก็อยากเห็นน้องๆได้ไปแข่งกันนะฮะครับ แล้วก็เมาส์กันของผมก็ยังสองตัวเช่นเคยยังไม่ได้ไปซื้อนะครับวันเดิม เรื่องเดิมๆ <laughs> นะครับไม่มีอะไรมากอะนะครับอย่างนี้สวัสดีครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับและอย่าลืมกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ